โอ้ยร้านพิซซ่านี่แหละไปหางานเสริมดีกว่า อุ้ยลืมไปวันนี้เหนื่อยมานานละ ไปกินพิซซ่าสักนิดนึง เดี๋ยวต้องต่อคิวกันสวัสดีครับ คนแพ้ครับผมขอกินพิซซ่าหน้านี้ได้ไหมครับ ได้แล้วจ้า โอ้นี่ดีกว่า เอาหน้าอะไรนะมันม่วงไงเอาหน้ามันม่วงดีกว่า โอ้ยมันม่วงน่ากินจริงๆแล้วก็น้ำม่วงเฮ้ยนี่มันเอ้ยหนูระวังนะจ๊ะนั่นน้ำของ เมนูกิมมิคเชคนะจ๊ะ น้ำดังเนี่ย น่าตื่นเต้นจัง นั่งกินหน่อยดีกว่าไม่เอาอ่ะนี่สำหรับเด็ก เรามานั่งตรงนี้ดีกว่านั่น สำหรับผู้ใหญ่ Coffee Coffee เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องทำต่อ คุณยายจะเอาอะไรเหรอคะหนู คุณยายจะเอา พิซซ่าผักนะจ๊ะ หยิบไปก่อนอุ๊ยน้ำตก นั่งตรงนี้ก็แล้วกัน หนูยายขอนั่งตรงนี้ได้ไหมจ๊ะแต่อะไรครับนี่ไม่ใช่นั่งที่ส่วนรวมครับ นอยก็ไม่ค่อยเห็นนะจ๊ะมองก็ไม่ค่อยเห็น มาจ้ะ กิน ร้านพิซซ่านี้อร่อยไหมเหรอจ๊ะหนูอร่อยครับพ่อแม่ผมเคยพามาแต่ตอนนี้ผมโตแล้วผมเลยมา เพราะบ้านผมก็อยู่แถวๆนี้แหละ หนูจะอะไรเหรอจ๊ะหนูขอเป็นแบบยังไงเดี๋ยว ขอเป็นแบบพิเศษได้ไหมคะหนูดิ อุ๊ยอะไรอ่ะเรากดแบบพิเศษออกมาได้สองชิ้นอ๋อมันจะมีแบบ มีแค่ 0.00.1 ค่ะอันนี้นะจ๊ะที่จะได้ พิเศษ2อันนะ อยากกินอีกอ่ะ เอาอยากกินอีกเอานี่ดีกว่า โอ้เพราะอยากลองกินกิมมิคเชคนะทุกคนกิมมิคเชคเราจะไม่กิน นั่งตรงนี้ โอ้ยโอ้ย นี่จะหนู ตื่นแล้วพี่กินกันงำงำร้านนี้อร่อยน้ำสตรอเบอรี่ก็อร่อย โอ้ยกินอันนี้ต่อดีกว่า ดื่มน้ำกินมิเชคก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ยอร่อยด้วย กินเฟรนช์ฟราย แล้วก็กินพิซซ่าแบบพิเศษอร่อย เอาไปเติมน้ำดีกว่าเพราะนี่เติมน้ำฟรีเชียว เจอจะอุ้ยลืมต้องเติมน้ำแข็งก่อน เราจะได้เย็นๆนะทุกคน เติมน้ำแข็งสัก3ก้อน แล้วก็ไปเอาน้ำกินมิลค์เชคกันนะทุกคน น้ำองุ่นอะไรเราแค่ล้อเล่น <laughs> เพราะใครจะกล้ากินนะทุกคนน้ำกินมิลค์เชคอะ นั่งไง เออ ยังไงดีอะ พี่คะพี่คะ จะยังไงดี จะจ่ายเงินแล้ว มาเก็บโต๊ะได้อะไรได้เลยนะคะ นี่ค่ะเราว่าเราจะไปจ่ายเงิน วันนี้เราน่าจะมีเงินนะ โอ้สบายแล้วล่ะอุ้ยอุ้ย มาเก็บค่ะโอ้ยโอ้ยผมไม่ได้กินครับขอโทษนะครับ อันนี้ก่อนดีกว่า ทิ้ง แล้วก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วงานแล้วนี่ จ่ายเงินนะคะ ทั้งหมด199 บาทนะคะ ทั้งหมด199 บาทค่ะ อะไรนะคะ190 บาท หรือไม่ใช่199 199 บาทไงคะ ฮะ เอาจะเอาอะไรไหมครับไม่ค่ะไม่จ้าหนูไม่จ้าพี่ ทำไงดีนะ เราลืมหยิบเงินมาเนี่ย ทำไงดีเราลืมหยิบเงินมา ทำไงดีนะเราลืมหยิบเงินมาแง่แง่แง่ อะไรนะยืมหยิบเงินมาอย่างนั้นเหรอ อะไรนะยืมเอาเงินมาอย่างนั้นเหรอฉันโมโหที่สุดงั้นเธอมาทำมาเลย ก็ได้ค่ะโอ้ย ทำเลยนะ โอ้ย มาจ้ะ เย่ดีใจจังจะได้มีอันนี้ โอ้ย นำต่อจำต้องดีใจ โอ้ย หนูขอทำงานอันนี้ดีกว่าค่ะหนูไม่เก่งในการทำมา อ่ะก็ได้ นิยามวิก้านี่ยังเรื่องมากอยู่นะเหลือให้หนูทำแบบไม่อร่อยไม่อร่อยนะคะอย่ามาพูดแบบนี้กับฉันนะทำต่อเลย ทำก็ทำแค่4 โมงแล้วก็เสร็จแล้ว เอาไปค่ะไปครับพี่ขอยืมหมวดหน่อยไหมไม่ได้ครับน้อง พี่ต้องใส่อ่ะไม่งั้นเขาจะบอกเวลามีคนมาดูเขาจะบอกว่าพี่ อันนี้เขาจะไม่เรียบร้อย แต่ถ้าสมมติมีคนมาดูเขาก็จะบอกว่าพวกพี่จะ ใช้งานเด็กนะคะ ก็หนูก็ทำให้เสร็จเร็วๆสิถ้าทำไม่เสร็จเร็วๆเราจะ แจ้งตำรวจฮะโอเคทำไมกันเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเนี่ย อ้าวไปล้างจานหน่อยด้วยละกันนะล้างถาดเนี่ย ก็ได้ก็ได้ ไม่ก็ลืมอีกแล้วเนี่ย โอ้ยไม่น่าลืมเอาเงินมาเลย โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะเอาไปตั้งเก็บไหนคะ ก็เอาไปเก็บที่เดิมเลยจ้ะ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย งั้นก็ บายบายก็แล้วกัน